เป็นไมเกรนนะครับรุนแรงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็รุนแรงค่ะก็รุนแรงเหมือนกันแบบพอเป็นทีเนี่ยอาการเริ่มแรกเนี่ยจะมองแบบเห็นแสงวิบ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 ออกที่ตา
จะเป็นเพราะอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะอะไร
เช่นเครียด
มันก็เครียด
แพ้กลิ่นหรือว่า
เครียดไหมมันก็เป็นบางเวลาเป็นบางทีอะค่ะ
สังเกตเคยสังเกตไหมครับว่าว่าทำไมถึงเป็น
บางทีบางเหมือนกับว่าแดดร้อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นบางทีก็
อากาศร้อนอืม
ใช่อะบางทีอากาศครึ้มๆเนี่ยก็จะเป็นบางทีนั่งอยู่เฉยๆเงี้ยก็จะเป็น
มันเป็นยังไงฮะปวด
เป็น ใช่แบบพออาการเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีแสงเหมือนเหมือนแสงแวบๆเนี่ยออกจากตา
เป็นดาววิบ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 อ่าฮะ
ใช่ใช่อ่ะใช่ ออกจากตาแล้วก็
แล้ว
พอสักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนแดดเนี่ยเหมือน เห็นมองเห็นแดดเนี่ยแต่พอมองออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเสียงเหมือนฟ้าครึ้มๆอ่ะ
ทั้งทั้งที่แดดจ้า
ใช่อ่ะทั้งทั้งที่แดดจ้าเหมือนก็ฟ้าครึ้ม แล้วก็อีกสักพักหนึ่งประมาณสิบห้านาทีเนี่ยก็จะปวดหัวปวดมากปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บที่ข้างที่
ขมับ
ข้างขวาใช่ขมับข้างขวา
เป็นข้างเดียว
ใช่อ่ะแล้วก็จะมาที่ท้ายทอยจะปวดมากปวดแล้วปวดข้างเดียวเหมือนคน
อืมอืม
โดนอะไรแบบถ่วงไว้อะค่ะ
อืมอืมอืมนะฮะอาจารย์อธิบายเลยดีกว่าฮะ
ครับ
ไมเกรน
ไมเกรนถ้า ที เอช สอง หรือ interleukin สี่ interleukin ห้า มันมีมากเนี่ย เราก็ไปลด ที เอช สอง มันลงมานะครับ เมื่อ ที เอช สอง ลดลงมา
ด้วยสูตรสี
คือลดลงมาปุ๊บมันก็หลั่งสารสองตัวเนี่ยลดลงไปนะครับ
ครับ
ด้วยสูตรสีเขียวใช่ไหม
อ่า
สีเขียวมันก็จะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพิ่ม ที เอช หนึ่งเพิ่ม
อ่าฮะ
T regulator
ครับ
แล้วทั้งสองตัวเนี่ยไปไปกด ที เอช สอง ให้มันลดลงมา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันหลั่งไอ้สารที่อาจารย์นำไพพูดถึงมันก็ลดลงไปด้วย
อืม ครับ อ่า
อาการปวดก็หายไป
นั่นคือไมเกรนนะ
ค่ะ
คราวนี้ปวดประจำเดือน
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ปวดก็ปวดตั้งแต่เริ่มมีครั้งแรกเลยอะค่ะก็ปวดมาเรื่อยๆแต่ที่มีอาการมากที่สุดก็คือสี่สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือเป็นขั้นแบบว่า
ครับ
มาวันแรกอะวันแรกมันก็ปวดท้องปวดธรรมดาพอวันที่สองไม่มา
อืม
ไม่มาแต่ใช่ว่าดีนะคะเพราะไม่มาเนี่ยแบบท้องนี่โดนไม่ได้เลยทั้งจุกทั้งเสียดทั้งแน่น
เออเออ
แบบเหมือนคน ท้องอืดท้องบวมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เดินก็เดินไม่ได้เดินเหมือนคนคลอดลูกใหม่ๆเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
ใช่
คือทรมาน
ใช่ค่ะก็เลยแบบโอ้โห
แต่เป็นอย่างนี้ทุกเดือน
ใช่ค่ะพอสี่สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกเดือนเป็นจน
ก่อนหน้านั้นไม่เป็น
ใช่ค่ะก็ปวดท้องธรรมดาตอนหน้านั้น
หาคุณหมอไหมฮะ
ก็ไม่ได้หาค่ะคือ
อ้าวไม่ไม่อยากรู้เหรอว่าอยู่ดีๆทำไมเพิ่งมาปวดรุนแรง
ก็กลัวค่ะ <laughs> กลัวหมอ
กลัว กลัวหมอหรือว่ากลัวเจอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
อ้าวนั่นอาการหนึ่งเอ็นข้อมืออักเสบมาตอนไหนฮะ
ก็สองปีสองปีได้ค่ะ
สองปีเหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้ปวดประจำเดือนก็ยังไม่หาย
ยังค่ะ
เอ็นข้อมือก็เจ็บ
ใช่
ไมเกรนก็เป็น
ใช่ค่ะ
ถ้ามันมาพร้อมๆกันเคยไหม
มันก็เป็นบางบางเวลา <laughs> เป็นบางเวลา
เออยังปวดประจำเดือนนี่ผมว่าน่าจะมีมี มีข้อสังเกตให้ไปหาหมอไหมฮะอาจารย์
ปกติถ้าปวดเยอะๆเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะคะ
ครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
เพราะว่าอาจมีอะไรผิดปกติไหมอาจจะมีเนื้องอกอยู่ข้างในหรือมีซีสต์อยู่ข้างในก็ได้แต่บางระ
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้มีทุกคนนะคะเพราะว่ามันจะมีเอ่ออาการปวดประจำเดือนเนี่ย สาวๆเนี่ยจะเป็นเยอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสาวๆเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันมีเสมอเนื่องจากมันมีการหลั่งสารตัวหนึ่งจาก T helper ตัวที่สองเนี่ยก็คือ
ครับ
interleukin วัน beta ตัวนี้มันจะไปกระตุ้น ให้เซลล์ผนังมดลูกเนี่ยหลั่งสารอีกตัวหนึ่งที่เรียก prostaglandin
อืม
ซึ่ง prostaglandin เนี่ยจะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยบีบตัวเพื่อที่จะไล่เอา
บีบ
เลือดออกมา
ค่ะ
ทีนี้มันอาจจะสร้างเยอะเกินไปมันบีบหนักนะฮะเราก็จะปวดบิดอยู่ในท้อง
อืม
อืม
นะ
อื
แต่ว่าถ้าเป็นในระยะหลังตอนอายุเยอะแล้วหรือว่า
ม
มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้ก็ควรจะต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะ เพราะว่า
แต่นี่ไม่ยอมไปหาเลย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีซิสเกิดขึ้นไหมหรือมีเนื้องอกเกิดขึ้นไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออเสร็จแล้วยังไงฮะหมอก็ไม่ไปหา
ค่ะ
หายก็คงอยากหายแหละฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วทำไมถึงเลือกมาใช้บิมฮะ
ก็ดูทีวีค่ะดูที
อืม
เอ็น เอ็น สองก็ดูมา สามสี่เดือนก็ยังนะคะยังไม่ตัดสินใจ
เออใช่เพราะว่าดูจากทีวีจริงๆไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ก็โทรมาที่บริษัทเนี่ยโทร
<laughs> ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอ่า
ก็ก็ยังไงคะก็โทรมาที่บริษัทก่อน
อ่า
น้องก็บอกว่าพี่เป็นอะไรอ๋อเป็น
เป็นหลายอย่าง
เป็นไมเกรนแล้วก็เป็นปวดประจำเดือนแล้วก็ เอ็นข้ออักเสบ
เอ็นข้อเสอ่า
ค่ะ คราวนี้เขาบอกแล้วพี่จะเอาอันไหนก่อน
<laughs> อ่าจริงๆก็แต่อยากถามเหมือนกันว่าอยากหายอะไรก่อน
ก็เลยบอกอ๋องั้นขอ ประจำเดือนกับไมเกรนก่อนคราวนี้เขาก็แนะนำเขาก็แนะนำก็ยังอ่ะยังเอา
อืม
ขอสอบถามก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยซื้อก็โทรมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขาก็บอกว่า คราวนี้เขาก็เลยบอก ตัวแทนนะคะตัวแทนอยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยคราวนี้ก็บอกคุณนงนุช
อ่าอ่า ครับ
อุดมศักดิ์อะค่ะให้ ให้ไปหาที่บ้าน
อ่าให้ดูแลอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่
เสร็จแล้วลองทานสี
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะฮะอยากจะหายไมเกรนกับปวดประจำเดือน
เช้า ค่ะเช้าสองเย็นสอง
อ่า
ก็พอทานไปได้สองวันประจำเดือนมา
อืม
เพราะใช่ใช่
ตรงเวลาหรือเปล่า อ๋อบังเอิญตรงนะฮะอ่านึกว่าทานไปสองวันประจำเดือนมาโอ้ยผมทานไปหลายวันไม่เห็นมาเลยฮะนั่น
ใช่ใช่พอทาน
พรุ่งนี้จะมา
เออ
แล้วเสียงจะเพี้ยนด้วยนะฮะ
<laughs> แค่นี้ก็แย่แล้วฮะอาจารย์อ่า
พอทานไปสองวันประจำเดือนมา ปวดถามว่าปวดไหมมันก็ปวดน้อยลงแต่อาการที่มันหายไปวันหนึ่งมันไม่มีมันไม่เป็นก็เลยบอกเอ๊ะ
อืม
เราอุปทานไปหรือเปล่า คนนี้ก็วันที่สองก็มาดีวันที่สามก็มาดีก็ไม่มีอะไรพอทานไปได้ประมาณสิบห้าวัน
อืม
ไมเกรนไมเกรนเหมือนมีอาการค่ะเหมือนมีอาการ ออร่า <laughs> ใช่แต่ไม่ปวดหัว
บิ๊งมาเลยอ่า อ๋อ
แต่ไม่ปวดหัวก็เลยโอ้แสดงว่าเออเราถูกกับตัวนี้แหละ
เป็นสัญญาณที่ดี
ตอนแรกคิดว่าถ้าไม่ถูกกระปุกเดียว
อ่าแน่นอนทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนกันแต่นี่คือสองสัปดาห์
จอด <laughs> ใช่อ่ะประมาณสิบห้าวัน
ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่เรา
ครับ
วิจัยใช่ไหมอาจารย์
ครับก็ควรจะได้เห็นผลในสองสัปดาห์
อืม
อาการนี้อาการไม่ไม่รุนแรงอะนะอาการปวดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะถ้าสองสัปดาห์ไม่ได้ผลเนี่ยก็แสดงว่าผิดแคปซูลแล้วล่ะ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะทานสีเขียวมาสองสัปดาห์ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มปรับ
เริ่มปรับเป็นสีชมพู
เอาสีชมพูเข้ามาด้วยเพราะเอ็นข้อมือละ
ใช่ ค่ะปวดข้อก็เช้าสองเย็นสอง
ฮะเป็นอ๋อเป็นเช้าสีชมพู
สีชมพู เช้าสองเย็นสองสีชมพูสีเขียวตรงนี้เราดีแล้วใช่ค่ะเราดีแล้ว
พักไว้ก่อน เออ
ก็เลยเอามาสีชมพูเช้าสองเย็นสอง กินไปได้เดือนกว่าก็ยังก็อาการก็ยังปวดอยู่ก็เลย กลับมาปรับเป็นสีเขียวสอง
อืม
เขียวเขียวสีชมพูตอนเช้าแล้วก็เขียวตอนเย็นแต่
สีชมพูตอนเช้าเขียวตอนเย็น
ค่ะสีเขียวตอนเย็น คราวนี้ก็เลยลืมไปเลยค่ะว่าไอ้ข้อที่ปวดอยู่อ่ะ
เอ็นอักเสบ
มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
เออคนนี้มาแปลก
ครับคือในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับกระดูกสีชมพูจะช่วย
ครับ
ไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับปลายประสาทเนี่ยกับเอ็นเนี่ยต้องสีเขียว
อืม อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนกินสีชมพูช่วงสีชมพู
ถึงไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเพราะว่าเอ็นเกี่ยวกับเรื่องเอ็น
ไม่ดีค่ะไม่ดี
อืม
จะเอ็นจะมาดีตอนสีเขียวนี่แหละ
ค่ะ
แต่พอปรับมาทานชมพูตอนเช้า กับเขียวตอนเย็น
มันก็ดีทั้งคู่
มันก็เลยช่วยทำให้ดีขึ้นอาการ
เออ ครับ ครับ
ค่ะ
อักเสบก็หายไปเอาว่าอย่างนั้นถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อ๋อทุกวันนี้ก็คือปกติ
ค่ะปกติค่ะ
ห่างเวลามานานเท่าไหร่แล้วฮะ ตั้งแต่เริ่มทานมาจนถึงณตอนนี้
อืม ก็ที่ปวดข้อใช่ไหมคะ
ไม่ฮะจากเริ่มต้นที่เริ่มทานบิมจนถึงทุกวันนี้
ก็ทานมาได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ประจำเดือนปกติ
ใช่ค่ะมาปกติแต่ถามว่ามีอาการไหมมันก็เหมือนปกติธรรมดาแบบเหมือนกับเตือนใช่ใช่เตือน
คือปวดธรรมดาทั่วไปแต่ไม่ไม่รุนแรงไม่ไม่ผิดปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไมเกรน
ไมเกรนก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะมันมันมีแสงแวบๆแต่มันไม่ปวดศีรษะ
ก็โอเคนะนะ
ค่ะก็โอเคก็คิดว่าเออเราถูกตัวนี้แล้ว
เออเอ็นก็
เอ็นก็ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะครับก็ได้ถือว่าโชคดีนะฮะอาจารย์ที่
ค่ะ
โชคดีที่มีผู้ที่ดูแลดีคือคุณนงนุชใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คุณคุณหมอนงนุชนะ
<laughs>
อยู่ด้วยนี่หรือเปล่าครับเออฮะ
เหนื่อยอยู่
ก็คืออาการไมเกรนก็อย่างที่บอก
ก็ คือจริงๆเราต้องผมผมอยากจะเรียนว่าก่อนที่เราจะจบรายการเนี่ย ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเนื่องจากสมาชิกของเราได้ใช้แล้วก็ได้ฟังบรรยายอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเขารู้เลยนะจริงๆหลายๆคนเวลาผมพูดอะไรผิดเขาจะบอกว่าอาจารย์พิเชษฐ์พูดผิด
ครับ อืม
อ่าวันวันหลังนี่ผมคงจะไม่มีอาชีพแล้วล่ะเขาจะมาทำหน้าที่ตรงนั้น
ก็อาจารย์ต้องไปบรรยายภาษาอังกฤษไงฮะภาคภาษาอังกฤษนะฮะ
<laughs> ก็ก็ก็อยากจะบอกว่าเราก็มีความภาคภูมิใจนะที่ที่ผู้บริโภคของเราใช้แล้วก็ศึกษานะและศึกษาอย่างรู้ด้วยอย่างถ่องแท้ด้วยเปลี่ยนสีเขียวสีชมพูอ่ารู้สึกชัดเจนมากเลยเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าด้วยการที่เราเอาใจใส่ด้วยความเอาใจใส่ของ
ครับ อืม
คณะนักวิจัยมวลมหาประชาชนชาวบิมเนี่ยนะครับ
<laughs>
ก็คงจะทำให้มวลมหาประชาชนชาวไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวมนะครับ
ครับ